แต่ว่าเราต้องเอา เปลือกที่มันแก่ๆออกก่อนนะคะ นี่นะคะ ภาษาน้องนี่เขาจะเรียกว่าหลักคุณหลักค่ะ มันในนาบางทีถ้วยจานไม่พอค่ะเราก็จะ เก็บไป เผื่อจะได้กินข้าวในใบนี้นะคะ ค่ะโอมุชเปอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องต้าเองนะคะ ก็มาอยู่ที่นาค่ะ พอดีว่ามันใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เอาอะไรมานะคะ ก็เลยจะหาพืชผักหรือว่า ที่มีตามท้องทุ่งนานั่นแหละค่ะ มีอะไรเราก็จะเก็บมาไปประกอบเมนูอาหารนะคะ ตามน้องต้ามาเลยค่ะ โอ้งดงามมากๆเลยนะคะ สวยมาก อ้วนมาก เหมือนคนเก็บเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์จริงๆเลย นี่ ติ๊ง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  ป้าเก็บแป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ นี่ ก็จะมีลำห้วยเล็กๆสายหนึ่งไหลผ่านตรงนี้นะคะ เวลาช่วงหน้าร้อนนะคะ เวลาน้ำไม่ไหลเนี่ย แล้วก็จะมาอาบน้ำแถวนี้เลยค่ะ
นี่เราจะปุ๋ย
เวลาเก็บผักกูดนะคะ อย่างหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือ เขาจะเรียกว่าอะไรอะ มันจะมี ผักอย่างหนึ่งอะที่มันคล้ายๆผักกูดนะคะ แต่มันไม่ใช่ผักกูดอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมาก บางคนไม่เคยเก็บเนี่ย อาจจะแยกไม่ออกนะคะ นี่ไง มันอยู่นี่ไง ต้นมันก็สังเกตคือมันจะต่างกันนะคะ
ต้องต้นเฟิร์น
ใช่ ต้นมันคล้ายๆต้นเฟิร์น อันนี้นะคะ ที่มันไม่ใช่ผักกูดอะค่ะ มันจะแบบนี้ สีมันก็จะอ่อนๆหน่อย พอเราพลิกด้านหลังมันอะมันจะแบบเป็นแบบเนี้ย นี่ ถ้าสังเกตต้นผักกูดนะ มันจะแบบนี้ มันไม่มี นี่มันต่างกันแค่นี้แหละ นี่ สังเกตง่ายๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนพ่อดือนะคะ พ่อดือนี่ก็เป็นอาหารของเราด้วย เขาเรียกว่าหน่ออะไรอะภาษาไทยไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ต้องดึงแบบเนี้ย โอ๊ย มันจะได้กับหน่อด้วยเนาะ จริงๆเราต้องค่อยๆดึงอะหรือว่าถ้ามีมีดเราก็จะ ตัดเลยนะคะ โอเคไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปตัด นี่กำลังแบบ อ่อนๆเลยอร่อย โอ๊ยโอ๊ย ช่วงนี้มันเพิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเอาไปเผาอ่ะ
แต่เขาด้วย
เอาไปเผาแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกก็อร่อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชึบ อันนี้สีเลยค่ะ
ตอนนี้เขาด้วยไหม
นี่โอ้จริงๆเอามีดมาด้วยนะคะลืมเลยอ่ะ นี่ ได้มาอีกอย่างแล้วนะคะเพาะดึกนะคะ เอาไปแกงหรือว่าตำน้ำพริกหรือว่า ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเอา เปลือกที่มันแก่ๆออกก่อนนะคะ เราไปหาผักอย่างอื่นต่อกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวน้องต้าก็เจอผักอีกชนิดหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกท่านมารู้จักกับผักชนิดนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแหละปีหนึ่งมันจะออกแค่ครั้งเดียวนะคะ ออกไม่ถึงเดือนนะ แป๊บๆมันก็จะแก่แล้วเขาจะเรียกว่าตับกวาดเดาะนะคะ ภาษาไทยน้องก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่มันอร่อยนะ ก็หากินแบบนี้ค่ะ นี่ตับกวาดเดาะนี่จะออกแบบนี้ ผักกูดก็มีเยอะมากเลยแต่แม่ไม่เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เยอะมากแล้ว แล้วก็เก็บแค่พอกินพอแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้านาทุกวันอยากกินก็ค่อยมาเก็บไงค่ะ นี่ตับกาดอกจะแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บในยอดที่มันอ่อนๆนะคะ นี่จะแบบนี้ เป็นไงน่าทานไหมคะ ไปแกงใส่รวมกันนี่อร่อยนะคะ น้องตะโกนบอกเมื่อกี้นะคะ บอกว่าที่นู่นมันมีเห็ดหูหนูค่ะ ก็เลยฝากให้น้องเก็บให้ซะเลย แล้วเราก็จะไปทำเมนูแกงผักรวมกันเลยนะคะ ดูเราจะแอบซูมกันนะคะ มีเยอะไหม ลิลู มาละ มาละ
เอาไปเอาตอนไหน
ได้เยอะไหม ฮะ
มีที่แก้ละ
แกเหรอ ไม่เป็นไร แกงรวมกันก็อร่อยอยู่แล้ว ถ้าใส่หยวกกล้วยนี่โอ้ อาวิจะเด้ออาทิเชอร์อะ ไหน เต็มแล้วเลย จริงๆตาปาดอนี่เป็นผักที่หายากนะคะ ก็คือ ต้นมันจะมีไม่ค่อยเยอะอ่ะ เอาได้เลยค่ะเจ๊ เดี๋ยวเราก็ได้เยอะแล้ว นี่ไง แต่ในสกิโดที่ไหนคะที่เยอะเดมุสะ ที่เยอะเหรอ นี่ไงอ่อนๆเลย เดี๋ยวจะเก็บใบอันนี้ก่อนนะคะ เขาเรียกว่าใบอะไรนะลืมเฉยเลยอะ พี่คนไหนรู้จักนี่ เม้นบอกด้วยนะคะ ภาษาน้องนี่เขาจะเรียกว่าหลักคือหลักค่ะ มันเนี่ยนะบางทีถ้วยจานไม่พอค่ะเราก็จะ เก็บไป เผื่อจะได้กินข้าวในใบนี้นะคะ ได้เยอะแล้วค่ะ ผักก็ได้เยอะนะคะ แต่ยังมีอีกอย่างนะคะ ที่เราจะไปเก็บต่อนั่นก็คือมะเขือพวงนะคะ <laughs> นี่มะเขือพวงเราก็ได้มาแล้วนะคะ สามารถเอาไปประกอบเมนูอาหารได้เลยค่ะ เราไม่เก็บเยอะนะคะ เก็บแค่พอกินพอแล้วค่ะ นี่นะคะ จากที่เราไปอันนั้นเมื่อกี้อ่ะแล้วก็จะมาแกะเพาะดึของเรานะ นี่เราก็จะแกะไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเราก็จะใส่ด้วยนะคะ โอ้สีม่วงแบบ น่าทานมากเนี่ย ผู้ใหญ่เขาไม่ชอบไปล้างนะคะ นี่มันก็ไม่เปื้อนเลยนะจริงๆอะ <laughs> ถ้าล้างแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกไม่ถูกนะคะ น้ำเราก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แค่แบบรอให้มันเดือดค่ะ รอมันเดือดแล้วก็ใส่มันลงไปเลย นี่จะใส่มันลงไปแล้วนะคะ จิ๊บๆเพราะว่าน้ำเริ่มเดือดแล้ว มันร้อนนะคะ ต้องระวังหน่อย หม้อเรานี่อย่าไปขามใส่เรานะ <laughs> เป็นหม้อที่แบบมีมาเนิ่นนานแล้วอะตั้งแต่เกิดก็คือแบบนี้แล้วอะ ของมันหายไปไหนไม่รู้แล้วเนาะ มันก็เป็นแบบมรดกอะที่สืบทอดกันมา ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นน่าจะหลายสิบปีแล้วนะหม้อเนี่ยทนทานมาก นี่พริกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตามก็ได้นะคะ แค่แบบเรา นี่ใส่แบบนี้เลย <laughs> ใส่เกลือไปค่ะ นะคะ แล้วก็ มันเราก็ใส่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่พอดื้อเลยค่ะ นี่ เพราะว่ามันจะสุกช้าด้วยนะ อันเนี้ย โอ้เดือดดีมากเลย ชาวกะเหรี่ยงเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าคนไหนก่อไฟ ลุกไวเงี้ย แล้วก็เวลา เอาหม้อ ต้มแกงอะไรพวกเนี้ย น้ำเดือดไวแสดงว่าเขาเป็นคนขยันเนี่ย แต่น้องว่าไม่เกี่ยวหรอก อือหือ นี่ จากนั้นเราก็รอให้มันเดือดไปนิดนึงซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ นี่ อะไรนะ เห็ดหูหนูของเราค่ะ นี่ผักแล้วเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ทั้งตาเปิดดอและที่โกดออ่ะ ผักกูดนะคะ ที่โกดอ โอเค ตอนนี้เดือดดีมากแล้วนะคะ ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็สามารถใส่เห็ดหูหนูเราได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักกูดแล้วก็ตาเปื่อดอนเราลงไปเลยนะคะ โอ้น่าทานมากดูดิ อันนี้แบบอาหารบนดอยจริงๆเลยนะ ไม่ใส่อะไรจริงๆเลยนะคะ นี่ เข้าป่า ไม่ต้องกลัวอดตายค่ะ <laughs> ลองชิมดู อร่อย แต่ว่าเกลือยังไม่ถึงนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสชาติ <laughs> ปรุงอาหารนะคะ แล้วแต่ที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ยกลงมาทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะ ไม่ใส่อะไรจริงๆแล้ว นี่ชิมดู อร่อยจริงๆนะคะ อุ้ย กินคนเดียวนะเชื่อไหมนี่ข้าวเราก็เริ่มเลยเยอะมาก <laughs> เราเล่นนะคะ แล้วก็กินกันกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็หอมมาในนานะคะ เดี๋ยวน้องต้าก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมเพียงเท่านี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ ลาละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย